ครับผลงานรัฐบาลเห็นชัดเจนเลยครับ แก้ปัญหายาเสพติดยังไง เมายาอะไรหรือเมากาวอะไรน่ะไปอยู่ข้างบนน่ะ เฮ้ยขึ้นไปทำไม ลงมา
เฮ้ย จะมาซ่อมไฟ
มาทำอะไรอะ
มาซ่อมไฟ
เอาเอา
พอรูปเหรอ
ฮะ
เอาเท่าไหร่อ่ะ
เอาขอมัดหนึ่ง
ฮะ
มัดหนึ่ง
จัดไป
เฮ้ย
โอ้โห
นั่นอะไรอ่ะ
ทำไมหมูยอ
นั่น หมูยออะไรมาเป็นปั้นเลย
เอาหมูยอบ้านเป็นเหลี่ยมเหรอ
เอา เออจริงเว้ย
พอรูปเหรอ
ฮะ
โอ้โห
นี่
สรุปขึ้นไปซ่อมไฟใช่ไหม
นี่
ซ่อมไฟไม่ได้โดดอาจารย์นอนเยอะๆนะ
โอ้โห
หลอนแล้วนะอาจารย์น่ะ
เราก็กลัวโดด
เออเดี๋ยวถามหน่อยครับ ไอ้คนผอมๆก็ไม่ให้ขึ้น
เออ
อ้าว
ค่อยๆลงนะ
นี่ไม่
จ้า
อ่า
ไม่ได้เมายาบ้าเหรอครับ
ผมก็นึกว่าเมายาบ้าท่านประธาน
เพราะปกติเมายาบ้านี่ชอบขึ้นที่สูง
ใช่
นะ
โอ้ก็ดีแล้วไม่ไม่ก็ เอาอีกแล้ว
อ้าว นี่ยา
ผมว่ามันโดดแน่อย่างเงี้ย
ยาบ้า ยาบ้าจะกลับไปเป็นยาม้าก็วันนี้เลย ร้องซะเป็นม้าเลย
เอาเอาขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ฮะ โอ้ทำควรจะอ่านตั้งนานแล้วแหละครับ
อยากมีชีวิตที่สดใส จงห่างไกลยาเสพติด เอ่อไม่ข้องแวะไม่
อันนี้เขา
ไม่ข้องไม่แวะ ไม่เติมยาบ่อยๆเนี่ยฮะ
นี่ได้ชนะเลิศเลยเหรอครับ มันมัน ไปเอากรรมการที่ไหนมาตัดสินนะครับ
เน้นความจริงใจ
ท่านท่าน
เน้นความ
ท่านประธานนะ
สมชาย
จริงใจ
ท่านสมชายประท้วงครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดผมไม่ทนนะ คือแทนที่รัฐบาลนี้ท่านพนมครับ จะไปแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ยช่วยไปแก้เรื่องการอ่านออกเขียนได้ก่อน ฝากท่านพนมหน่อยฮะกระทรวงศึกษาธิการ ไม่ต้องอบรมใครท่านพนมอบรมคนที่อยู่ซ้ายมือท่านนี่ ด้วยความเคารพครับ
ครับท่านพนมใช้สิทธิพาดพิงฮะเรียนเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมพนมปีเจริญขออนุญาตประท้วงท่านสมชายครับ ท่านสมชาย จะประท้วงเนี่ยทำไมนั่งอยู่ตั้งนานเพิ่งประท้วง มันควรจะประท้วงตั้งนานแล้ว นั่งหาอะไรอยู่ คุณอยู่ตรงนั้นคุณยังอึดอัดทนไม่ได้ยังรำคาญคิดถึงผมบ้างดิ นั่งอยู่ตรงเนี้ยผมก็รำคาญตั้งนานแล้ว แล้วเนี่ยไอ้ที่ชนะเลิศเนี่ย ไอ้กรรมการมันเมายาดองไงครับถึงให้ชนะเลิศ
น่าน่าจะไปเอากรรมการตัดสินปลาสวยงามมาตัดสินนะครับ
ย้ำกับท่านสมชายนิดหนึ่ง ประท้วงให้มันเร็วกว่านี้นิดหนึ่ง
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดท่านประธานที่เคารพครับเมื่อสักครู่นี้ ฟังท่านประมาณ ท่านประมาณเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นในสภาแห่งนี้ ท่านประมาณครับ คุกไม่ได้มีไว้ขังคนจนอย่างเดียวนะครับ
เอาไว้ขังใครครับ
ขังคนที่มาปรบมือในรายการนี้แหละครับ
โอ้โห
ในฐานะผู้สนับสนุน
ไม่มี ไม่มีเสียงปรบมือเลยครับ
กรีดอย่างเดียวเลยรัฐบาลนี่พูดได้ไงยาเสพติดเกลื่อนเมืองเป็นเรื่องของใครเรื่องของใคร แล้วใครเป็นรัฐบาล เป็นเรื่องของแมวหรือยังไง ถามมาได้ ถ้าไม่มีปัญญาบริหารจัดการเรื่องนี้มามาเอ้ยพวกเราลุกขึ้นช่อไปไปอยู่ฝั่งโน้นลุก สับฝั่ง
ไม่มีใครลุกเลยครับ
ไม่มีใครลุกเลย และฝั่งนี้ก็กำลังจะบอกว่าไม่ว่าสภานี้หรือสภาไหนไม่มีฝ่ายค้าน
ไม่มีฝ่ายค้อนด้วย
ไม่มีฝ่ายค้อนไม่มีฝ่ายค้านมีแต่ฝ่ายคอยครับ เมื่อไหร่จะยื่นสะพานมา ท่านประธานที่เคารพครับนโยบายของรัฐบาลที่ผ่านมานี่ชักเข้าชักออกเหมือนชาชัก อย่างกัญชา กัญชาตอนนี้จะผิดกฎหมายแล้วท่านประธาน เป็นยาเสพติดแล้วเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวไม่เป็นแล้วไม่เห็นใจสายเขียวเขาบ้างเหรอ ไอ้ที่เขายึดมอตโต้แบบท่านเอกว่าสายเขียวอ่ะ ถ้าใจเราบริสุทธิ์กัญชาก็แค่ดอกไม้ สารเคมีผมไม่ยุ่งมุ่งแต่สมุนไพร ขาดเธอไม่เป็นไรขาดใบใจจะขาด กัญชาเป็นยารักษาหัวใจ อกหักที่ไรยิ้มได้ทุกที
สโลแกนเขาดีทำไมไม่ส่งเข้าประกวดบ้าง
กลัวสู้ฝั่งโน้นไม่ได้ ท่านประธานครับที่สำคัญคืออะไรนโยบายการปราบปรามยาเสพติดไม่มีความชัดเจน เวรและกรรมมันจึงตกกับประชาชน ข่าวสะเทือนใจท่านประธานคงจำได้นะพ่อ เรียกเจ้าหน้าที่มาจับลูกชายลูกชายอยู่ในบ้านพ่อเกาะรั้ว จับไปเลย กระทืบเลย ยิงทิ้งเลยก็ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกอาละวาดพ่ออยู่บ้านไม่ได้แม่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปอาศัยบ้านอื่นอยู่ไม่อย่างนั้นก็จะถูกทำร้ายตาย และที่ผมทนไม่ได้คือรัฐบาลนี้ จัดการปัญหานี้แบบ สบายสบาย สบายสบายถูกใจก็พีกันไป คือ ผมยอมแล้วว่าผมไม่ถูกใจ ผมไม่พอใจ ผมไม่มีใจและผมก็จะไม่ทนขออนุญาตฟาดเป็นรายกระทรวงท่านประธานที่เคารพครับกระทรวงศึกษาธิการ ท่านประธานทราบข่าวนะรุ่นพี่มสองใช้เด็กปหกรุ่นน้องไปซื้อบุหรี่ มันไม่ไปเนี่ยเอาโซ่ฟาดฟาดแล้วก็จับหัว อย่างนี้จับไม่ได้เพราะว่าน่ารักเกิน จับหัวโขกกำแพง เนี่ยแล้วเรื่องไม่คืบหน้าถึงไหนเลยโครงการอย่าง ทู บี Number One เนี่ยของทูลกระหม่อมเนี่ยเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดทำไมรัฐบาลไม่สานต่อ ทำไม ไม่ได้ไม่ได้หน้าใช่ไหมหรือไม่มีอึ่งอ่าง ไอ้อึ่งอ่างที่ว่าคือส่วนต่าง มันไม่มีใช่ไหม และวิธีการรณรงค์เนี่ยท่านเสน่ห์ผมพูดถูกยาเสพติดมันเริ่มจากการสูบบุหรี่ในโรงเรียนท่านประธานสามสิบปีรณรงค์ในโรงเรียนยังไงเป็นแบบนั้น เด็กไปสูบบุหรี่ก็สูบในห้องน้ำทำได้อย่างเก่งสุดไปเขียนที่โถนี่สามสิบปีทุกวันนี้ยังเหมือนเดิมท่านประธาน เขียนโถปัสสาวะกรุณาอย่าทิ้งก้นบุหรี่ลงในโถปัสสาวะเด็กมันมาเติมเพราะมันจะเปียกและจุดยาก เหมือนเดิม ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ฟาดกระทรวงที่สองกระทรวงสาธารณสุข แรกๆยาบ้าห้าเม็ดเนี่ยอย่างที่ท่านประมาณพูดนี่เหมือนเลย ผิดเดี๋ยวนี้เม็ดเดียวเป็นผู้เสพก็ผิดแล้ว นะฮะนำจับได้ยึดทรัพย์ได้ส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคิดที่จะป้องกัน นโยบายเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะที่ทำไมเปลี่ยนจากห้าเม็ดเป็นเม็ดเดียวเพราะเขาทนเสียงเรียกร้องไม่ไหว เสียงเรียกที่ว่า ไอ้หมอ กูไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวเปลี่ยนจากห้าเม็ดมาเป็นเม็ดเดียว ขอฟาดกระทรวงพมกระทรวงดี ดูแลครอบครัวดูแลชุมชนดูแลสังคมเนี่ย แล้วเอาใครไปดูแลท่านประธานตอนนี้มีแต่คนแก่อยู่บ้าน ดูแลหลาน แล้วคนแก่วันๆนี่ หาแต่ของหายท่านประธาน เช้าตื่นมานี่หาฟันปลอม เอาไว้ไหน สายหน่อยหาแว่นตาแว่นตาไม่ได้หายไปไหนหรอกมันอยู่นี่ สักพักกวาดบ้านท่านประธานกวาดไปกวาดมาไม้กวาดหาย
หายไปไหน
มันเหน็บอยู่จักรแล้นี่ หันไปหันมาไปเห็นหลาน อ้าว อีหนู เองเป็นลูกใครอะไรเนี่ย หลง แล้วจะให้คนแก่เนี่ยมาดูแลมาป้องปรามเรื่องยาเสพติดได้ยังไง แล้วเดี๋ยวนี้ท่านประธานที่เคารพครับสถาบันยุวพัฒน์แห่งประเทศไทยเขาศึกษาข้อมูลเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้มันพัฒนาเป็นเจนห้าแล้วคุณตาคุณยายจะรู้ไหม หน้าตามันเหมือนของเล่นท่านประธานมีกลิ่นทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน กลิ่น
มันจะเอาเวลาที่ไหนมาเลือกกลิ่นนะครับ
หอมหอมทั้งนั้นไอ้กลิ่นชิ้นฉุนเหมือนบุหรี่ไม่มี ผิดกฎหมายในบ้านเราในประเทศไทยนำเข้าค้าขายผิดกฎหมายหมดแต่ท่านประธานเชื่อไหม ประเทศไทยมีร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบหก ร้าน ขายอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ หนึ่งร้อยสี่ ร้านในกทมขายใกล้โรงเรียนเนี่ยมีอยู่ เจ็ดสิบ ร้าน รูปลักษณ์มันเหมือนของเล่นมันเหมือนตุ๊กตุนตุ๊กตาเข้าไปในห้องนี่กลิ่นหอมสตรอเบอรี่โน่นนี่นั่นรับรองครับตายายเนี่ยนะครับสายตาฝ้าฟางแล้วไม่รู้เรื่องแล้วลิ้นไม่รับรสแล้วหลานตดยังไม่เหม็นเลย จะไปรู้เรื่องอะไร
แล้วตำรวจไม่รู้เหรอครับ
ไม่รู้
ร้านตั้งเยอะแยะตำรวจไม่รู้เหรอครับ
ไม่รู้เพราะมันมีอึงอ่าง อย่างที่ท่านประมาณพูดนี่ ชัดเจนซึ่งชอบเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นอยู่เรื่อย ท่านประธานที่เคารพครับสุดท้าย อยากจะบอกท่านประธานพี่น้องเราว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ในครอบครัวรอรัฐบาลอย่างนี้ซึ่งไร้ฝีมือแบบนี้ไม่ได้ต้องทุกภาคส่วนโดยเฉพาะสังคม ล้อมรักให้ครอบครัวล้อมรั้วป้องกันยาเสพติดและอยากจะฝากคำคมของคุณโรเบิร์ตสายควัน โรเบิร์ตสายควันท่านจากพวกเราไปแล้วตลกชื่อดัง ท่านบอกว่า โจรปล้นยังเหลือบ้าน ไฟไหม้บ้านยังเหลือที่ ถ้าถูกยาเสพติดย่ำยีคุณจะไม่มีชีวีและไม่เหลืออะไรเลยครับท่านประธานครับ